วันนี้ผมพามาดูบิลปูนกัน ซึ่งบิลปูนเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับงานคอนกรีตนะครับ เห็นไหมวันที่ผลิตเวลาผลิตตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ปกติระยะเวลาในการผลิตปูนนะครับ จะต้องแตกต่างกับระยะเวลาที่ปูนมาถึงหน้างานเนี่ยไม่มากนักนะครับ ซึ่งถ้าปูนที่มาส่งหน้างานเนี่ยครับระยะเวลาตั้งแต่การผลิตมาถึงหน้างานเนี่ยเกินกว่า สอง ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือ reject ปูนนั้นดูนะครับ รถปูนผลิต สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ถูกไหมครับจุดสี่หนึ่ง มาถึงหน้างาน สิบเอ็ดจุดสามแปด ตรงนี้สามารถใช้งานได้นะครับ และสิ่งที่ต้องดูต่อไปนะครับ คือนี่เลยกำลังอัดครับกำลังอัดของปูนนะครับ คือกำลังอัดที่วิศวกรเนี่ยทำการออกแบบมานะครับ ส่วนสำคัญคือตัวนี้เห็นคำว่า cube ไหมครับปูนเนี่ยมันมี สอง แบบนะ มันมี cube กับ cylinder ถ้าในแบบกำหนดมาว่าใช้ สองร้อยสี่สิบ cylinder เราก็ต้องใช้ cylinder ถ้ากำหนดมาเป็น cube เราก็ต้องใช้ cube ตรงนี้อย่าใช้ผิดประเภทนะครับ ปูนซีเมนต์ type อะไร อันนี้ Portland type หนึ่งนะครับ ค่ายุบตัว ค่ายุบตัว slump ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปูนโครงสร้างเนี่ย ปกตินะครับ ควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ ไม่ควรเกินนี้ อันนี้ เจ็ดจุดห้า บวกลบ สองจุดห้า เนี่ยคือใช้ได้นะครับ แล้วก็ขนาดหินก็จำนวนคิวตามที่เราสั่งเลยนะครับ หมายเหตุตรงนี้คือปูนตัวนี้นะครับ ผมเทชั้นบนนะ มีส่วนของห้องน้ำด้วย ซึ่งผมสั่งผสมทางรถเลยนะครับ ผสมน้ำยากันซึมลงไปที่ปูน เพื่อไม่ให้ห้องน้ำเนี่ยมันเกิดการซึมนะครับ ตรงนี้ เพิ่มตังค์ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ป้องกันได้มากกว่าปูนที่ผสมกันซึมอย่างเยอะเลยนะครับ หลักๆบิลปูนก็จะมีประมาณนี้ครับ การสั่งผสมน้ำแต่ละทีนะครับ เราควรจะตรวจเช็คหน้างานดูให้เกิดความเหมาะสม เพราะว่าเรื่องของบิลปูนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเทไปปุ๊บมันแก้ไขยาก มันรื้อยากนะครับ ยังไงลองนำไปปรับใช้กันดูครับ สวัสดีครับ